เย็นจังเลยอ่ะ เย็นมากเลย อ้าวพวกเธอไปทำอะไรมาเหรอทำไมเหงื่อเต็มเลย
พวกเราไปวิ่งเล่นกันมาอย่างร้อนเลย
งั้นพวกเธอลองล้างหน้าดูสิ เย็นมากมากเลย
แล้วพวกเราลองไปล้างหน้าดูก่อนนะ
โอเค เย็นมากเลยหายร้อนเลยอ่ะ เมื่อกี้เราไปล้างหน้ามาเย็นสดชื่นมากเลยอ่ะ
แสดงว่าน้ำทำให้เราเย็น
ถ้าเราร้อนเราต้องอาบน้ำนะ
ถ้าเราเป็นไข้ล่ะ
ถ้าเราเป็นไข้เราต้องทำให้ตัวเย็นลง ทำยังไงล่ะ
เปียกเรารู้สึกยังไง บางคนก็หนาวบางคนก็เย็นใช่ไหมคะเคยใส่เสื้อเปียกไหม แล้วร่างกายเราเป็นยังไง จะออกเย็นๆใช่ไหมคะ แล้วสมมติว่าร่างกายเรา เกิดความร้อนขึ้นมา หนูทำยังไงถึงจะให้ร่างกาย ต้องอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ คะ คือคอลองดูสิคะว่าเพื่อนลองแตะคอเพื่อนก่อนรู้สึกยังไง เป็นยังไงคะร้อนไหม ร้อนต่อไปเอาผ้าที่เปียกและเย็นมา ใส่คอเพื่อนดูสิแช่ไว้ประมาณสัก5 นาทีค่ะ โอเคครบ5 นาทีแล้วลูกลองไปแตะคอเพื่อนสิโอ้เบาๆเบาๆลูก เย็นไหม ใช่จุดสัมผัสที่3คือแขนลูกลองแตะแขนเพื่อนสิคะลูกแตะแขนเพื่อนสิรู้สึกยังไงคะ อุ่น ลองเอาผ้าไปแช่ น้ำเย็นแล้วก็มาพาดคอเพื่อน รอไว้สักครู่นึงนะคะมันจะเป็นยังไงนะคะ ครบ5 นาที เพื่อนๆลองไปแตะแขนหน่อยเป็นยังไงลูก เย็นนะคะเย็นเย็น แสดงว่าเมื่อร่างกายเรามีอุณหภูมิร้อนเราต้องทำยังไงคะ ต้องทำให้ร่างกายเย็นลงโดยการ
สรุปผลการทดลองเรื่องเปียกและเย็นค่ะ น้ำทำให้รู้สึกเย็น ขึ้นและอุณหภูมิของน้ำ ก็ส่งผลต่อความเย็นเช่นกันค่ะ น้ำยิ่งเย็นยิ่งทำให้เรารู้สึก เย็นขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ